คลิปนี้พามากิน Fruit Tea Plus ชาผลไม้แท้รสพีชแน่เห็นว่าจ้ะแพ็กเกจแบบว่าสีหวานสวยน่ารักนะเด็ดมาจากเซเว่นจ้ะขวดนี้25 บาท เป็นคนเห็นแบบว่า อะไรที่มันกลิ่นพีชๆนะแบบจะซื้อมาลองเลยอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนแบบมักเอกลักษณ์ของกลิ่นพีชนะจ๊ะ เพิ่นเขียนไว้บอกว่า เป็นชาเย็นผสมน้ำผลไม้แท้นะรสพีช สีชาจ้ะโอ้โห โอ้หอมมาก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  อุ้ยหอมอ่ะหอมแบบรู้สึก กินแล้วแบบสบายผ่อนคลายอ่ะ อุ้ยหอมอ่ะหอมขึ้นจมูกแบบ กินแล้วรู้สึกแบบเหมือนปากมีกลิ่นหอมด้วยเลยอ่ะ นี่ใส่แบบ น้ำแข็งเย็นๆนี่อร่อยสดชื่นมากเลยนะคะ25 บาทได้มาจากเซเว่นเป็นชา เดี๋ยวจะอ่านในขวดกันเนาะว่าเขาเขียนบอกอะไรไหมเป็นชาผลไม้นะคะชาเย็นผสมน้ำผลไม้แท้รสพีชนี่ อร่อยหอมเฮ้ยหอมมากๆอ่ะเนี่ยแค่แบบพูดแบบตรงแก้วนะคะเพื่อนๆแบบกลิ่นหอมอ่ะสดชื่น พอกินเข้าไปเมื่อกี้นะแล้วแบบว่าเหมือนปาก <laughs> กลิ่นปากหอมในปากเลยอ่ะ อร่อยค่ะอร่อย โอ้ชื่นใจ กับน้ำแข็งไปด้วยเลย ไปลองหาดูในตู้แบบ ตู้เครื่องดื่มนะคะที่เซเว่นนะเพื่อนๆอร่อยจริงๆอร่อยบอกต่อเอาไปเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย